คุณกำลังนึกถึงคนคนหนึ่งที่หักหลังคุณใช่ไหมคะ เขาเคยดีอะแล้วอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เอาทุกอย่างจากตัวคุณไปนะคะ ทุกอย่างมันร้อนเป็นไฟมอดไหม้ไปหมดเลยนะคะ มาดูกันละกันเนาะว่าคนคนนั้นตอนนี้เขาเป็นอย่างไร ขอ3ใบนะคะ 1 Page of Cup เหมือนเขากำลังตั้งตัว หรืออาจจะกำลัง set up พลังงานอะไรตัวเอง หรืออาจจะเริ่มมีความรักความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆ ที่มันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ King of Swords ก็อดกั้นอดทนต่อสถานการณ์ที่เขาเลือกเดินออกไป แล้วก็มองว่าเขาก็คาดหวังว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องดีขึ้นนะคะ จะต้องดีขึ้นนับจากวันที่หักหลังคุณออกมา มันเป็นจินตนาการ มันเป็นความเพ้อฝันอะไรของเขาสักอย่างนะคะ ที่เขาคิดว่าชีวิตเขาจะต้องดีขึ้น เมื่อเขาเดินออกมาจากคุณ แล้วในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมอะคะ ขอ3ใบเหมือนเดิมนะคะ Temperance ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ เยอะมากๆ Ace of Pentacles นะคะ 1เหรียญ และ 3 6 ไม้เท้า เขาก็กำลังที่จะ คือเขาเจอการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ แล้วก็อยากจะได้โอกาสในชีวิต หมอคิดว่าเขาไปยึดเหนี่ยวกับอะไรบางอย่างที่จะให้โอกาสเขาได้นะคะ เขาพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเอง พยายามสร้างความเปลี่ยนแปลง และพยายามสร้างชัยชนะที่จะเอามาฟาดหน้าคุณนั่นแหละนะคะ <laughs> เขาพยายามอยู่ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะผ่านช่วงเวลายากลำบากที่เขาเผชิญได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาต้องหาตัวช่วยนะคะ ขอ6ใบเลยละกันอ่ะขออ่านต่อนะคะ Queen of Pentacles เขาน่าจะมีตัวช่วยแล้วนะคะ ตัวช่วยอันนั้นน่าจะช่วยเขาในเรื่องโอกาส หรือว่าเรื่องงานอะไรบางอย่างได้ แต่พลังงานเขาเท่ากันไหม ไม่เท่ากันเลย เพราะว่าเขาเป็น Page of Pentacles อีกคนหนึ่งเป็น Queen เขาจะต้องอยู่ under นะคะ พลังงานของอีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นความหวังและเป็นโอกาสที่เขาคิดเอาไว้ The Hermit นะคะ Queen of Cup แต่กลับหัว อ่ะ มา2ใบเลย แล้วก็ King of Pentacles และ 5 ไม้เท้านะคะ อ่ะ ขอทวนอีกที Queen of Pentacles พลังงานไม่เท่ากันค่ะ เขาอยู่ใต้ under ใครบางคนที่เขาจะต้องจำยอม อยู่ในภาวะจำยอม เป็น Hermit พูดไม่ได้นะคะ หือไม่ได้ อือไม่ได้ แล้วก็จะต้องอยู่ในเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาจาก Queen of Pentacles นะคะ คนที่กุมมือ กุมชะตา กุมชีวิตเขา เพราะพลังงานมันไม่เท่ากัน คือพูดง่ายๆว่าอีกคนหนึ่งที่เป็นโอกาสใหม่ของเขาอะมีพลังงานที่มากกว่า อาจจะไม่ใช่พลังงานหรอก แต่อาจจะเป็นเรื่องเม็ดเงินหรือโอกาสที่สามารถจะมีหยิบยื่นให้เขาได้นะคะ แล้วเขาก็ยังคงที่จะล่าหาโอกาสนี้อยู่ จากที่เขาเป็นPage of Pentacles เป็นเด็กถือเหรียญ เขาพยายามที่จะเป็น Knight of Pentacles เป็นอัศวินที่ถือเหรียญ พยายามที่จะให้โอกาสเนี้ยมันเทียบเท่าหรือว่าโตทัน แต่มันเป็นไปได้ไหม เขากำลังเจอคอนฟ lict ในชีวิตหนักมาก คือมันมีการขัดแย้ง มีมุมขัดแย้ง เท่าที่เปิดมาไม่มีความรักเหลืออยู่ ต่างคนต่างระวังซึ่งกันและกัน ดูทรงกันค่ะ ดูทรงกัน อีกคนนึงก็จะเอา อีกคนนึงก็จะกลัวที่จะเสียไป เพราะฉะนั้นนะคะ ปลายทางของคนของคุณที่หักหลังคุณ เขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ขอบทสรุป 4 ใบ 10 ดาบนะคะ The Devil 2 ถ้วย The Lover นะคะ มั่นใจได้เลยว่าคนที่เขาวิ่งไปหาหรือเป็นโอกาสใหม่ของเขา น่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ที่เสพติดนะคะ เสพติดจากอะไร มันมีมนต์สะกดค่ะ มันมี The Devil ขึ้นมา ถ้าเขาไม่เป็นคู่กรรมกัน เขาก็ต้องมนต์สะกด หรือโดนมนต์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องถูกบีบ ถูกรัดอยู่ในกรอบแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบเนี้ยมันควรจะเป็นไพ่ที่บอกเรื่องราวที่มันค่อนข้างบวก แต่กับเอาเข้าจริงคือมันถูกล็อกค่ะ มันถูกล็อกด้วยอะไรคะ The Devil ด้วยมนต์นะคะ ด้วยมนต์ มนต์ดำ เสน่ห์ หรืออะไรต่างๆ ที่ถูกล็อก แล้วสิ่งที่เขาจะต้องมาเจอเนี่ย เพราะมันเป็นวิบากกรรมของเขานะคะ เขาจะต้องเจอสิ่งนี้อยู่แล้ว เขาสองคนมีกรรมต่อกัน แล้วคุณควรจะทำยังไงนะคะ คุณควรจะทำยังไง ถ้าไม่ต้องเปิดไพ่หมอจะบอกว่าคุณควรเป็นผู้ชมค่ะ นะคะ คุณไม่ต้องเข้าไปเป็นตัวแสดงแทน ตัวสำรองหรืออะไรเลย คุณควรจะเป็นผู้ชม ซื้อป๊อปคอร์น ซื้อน้ำอัดลมสักแก้วหนึ่ง แล้วก็นั่งดูเป็นผู้ชมนะคะ ปลายทางชีวิตสองคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่หักหลังคุณกับคนใหม่ของเขา น่าจะเป็นคนใหม่แล้วแหละ เพราะมันเป็น The Lover นะคะ จะเป็นอย่างไร King of Swords Knight of Swords นะคะ 7 เหรียญ Death และ Justice นะคะ คือพูดง่ายๆเลยนะคะ เขาโดน ควบคุมนะคะ ด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ที่เขาเองก็ล่อแร่นะคะ แต่ต้องแลกกับอะไร แลกกับการที่ โอกาสนะคะ ถ้าไม่รับสิ่งนี้ ถ้าไม่รับเงื่อนไขนี้ เขาก็แทบจะตุยค่ะ เพราะมันเป็นไพ่เดทนะคะ คือคนคนนี้หมดสภาพไปแล้ว สูญสิ้นศักดิ์ศรี สูญสิ้นอิสรภาพ สูญสิ้นทุกอย่างเพราะเดทไปแล้วนะคะ ชีวิตดีๆของเขาก่อนหน้านี้ทุกอย่างจบลงไปแล้ว เดทไปแล้ว แล้วตอนนี้เขาได้ฟื้นคืนชีพไหม ไม่ เขายังถูกควบคุมด้วย justice นะคะ เขาอยากได้ความยุติธรรม แต่ความยุติธรรมเกิดขึ้นได้ไหม ไม่ได้ เขาสู้รนดิ้นรน แล้วจะกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหม ไม่ได้ เขายังต้องอยู่เวลา อยู่ในกาลเวลานี้ เพราะมันเป็นเงื่อนไขของเวลา เขาต้องรับกรรม ที่เคยร่วมกันทำกับคนใหม่ของเขา ฉะนั้นเป็นระยะเวลาที่เขาจะต้องอยู่ในวิบากนี้อีก นานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะเป็นผู้ชมที่ชมเสร็จแล้วกลับออกจากบ้านไป หรือคุณจะเป็นผู้ชมที่จะไป action อย่างอื่นต่อนะคะ หมอมองว่าการที่เขาแทงข้างหลังคุณ หักหลังคุณ และเขาไปเจอสิ่งนี้นะคะ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกอย่างมันจัดสรรไว้รอคุณเอง ฉะนั้นเนี่ยตัวคุณนะคะ จะเป็น The Star ถ้าคุณหลุดออกมาแล้ว 2 เหรียญนะคะ อิสระเสรีคุณเกิดขึ้นทันที แล้วก็ 5 เหรียญ เห็นไหมคะ 5 เหรียญเนี้ย คุณควรจะอยู่ในสถานการณ์นี้ไหม เพราะว่าเขาสองคนเป็นแบบนี้นะคะ ผู้หญิง ที่เดินอยู่ข้างหน้านะคะ มีแรงเดินครบ 32 แต่ก็ล่อแร่นะคะ ผู้ชายเดินตามต้องใช้ไม้เท้า ลำบากนะคะ เหมือนพิกลพิการ เหมือนไม่ครบ ไม่สมบูรณ์ แต่เป็นยังไงคะ เดินจากกันได้ไหม ไม่ได้ กรรมเขายังไม่หมดนะคะ แต่ตัวคุณน่ะเป็น The Star แล้ว คุณตื่นรู้ได้แล้ว ต่อให้เป็นยามค่ำคืน แต่ดวงดาวก็ส่องแสงสุขสว่าง เพราะเขาส่องแสงให้คุณนำทางเดินออกมาจากสองคนนี้นะคะ จากวิบากกรรมที่ไม่ใช่ของคุณ เพราะวิบากกรรมนี้มันเป็นของใครคะ มันหมุนเวียนอยู่ มันเป็นสอง มันไม่ใช่สาม เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรจะอยู่ในนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะที่คุณได้ออกมา และยินดีด้วยที่เขาทำอย่างนี้กับคุณ เพราะคุณจะได้เป็นไทสักทีค่ะ